เอ่อ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวรีวิวคร่าวๆกับเครื่อง TV เค เอส หนึ่งพันสี่ร้อย KENSONIC นะครับจอ สิบสี่ นิ้วครับ ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย ครับ ต่อ HDMI ได้นะครับ นี่ผมเราอยู่ลองกับเกม Horizon Zero Dawn ครับ เดี๋ยวปรับตั้งค่า เอ้ย ลองเลยแล้วกันครับ ถือว่าภาพได้ดีนะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องนี่ผมลองกับ พี เอส สี่ Pro ว้าย มายัง มาสิ นะไม่ยอมมา เล่นจบไปแล้วแล้วลืม <laughs> โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เสียงดีเลยแหละ ผมว่าโอเคมากเลยนะเนี่ย แต่ราคาขนาดนี้ เอาละครับ เดี๋ยวลอง